โอ้ skin โคเว่นเหรอโอ้
ทำไม
janna ไม่มีโคเว่นอ่ะกูเป็นแม่มดก็ได้อะ
แม่มดเหรอ
แต่ไม่ชอบอะ
เออแม่มด
<laughs> ไม่ชอบแม่มดอะ
จีนนะนี่
ชอบจีนจีนเออสาวจีนสาวจีน
เอ๊ะ
โดนอีสานไม่โดน
เนี่ย
โอ้ย โอ้ยนี่โดน ต้าอย่าไปยอม
ทำไม
อย่าไปยอม
เฮ้ยโดน
เลจิน่าจวดเลจิน่าจวด
นี่เป็นนจอด เฮ้ยลุกขึ้น
ยังไม่อัพโลนะตาโลโคตรเปลืองวานาเลย ว้าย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  แต่มานามันจะหมดแล้วนะไปกลัวมันอ้าวกลัวก็ได้ปะ <laughs> โธ่เอาเพื่อนมาด้วยหรอถึงว่าละกล้าจัง
อือหือ เพื่อนมาได้อย่างนี้
กูมีฮิลกูมีอีกไนท์เนาะ อะไรของมึงนี่อีดอก เอาอะไรคะเอาอะไรคะ <laughs> มั่นนี่ดอก โอ้ยถอยก่อนไหมอะโลวิเดียวโลวิเดียวโลวิเดียว อมโดนอยู่ดีว่ะ เอาไงดีเอาไงดี ชาโคตะ ช่วยด้วย
อย่างไวทันได้ไง
กูกูรู้ว่ามันต้องมาเว้ยกูเลยกูเลยแบบกดไปเลย เอามีเอานิ้วเอานิ้วรอไปเลยอะ
น่าจะฆ่าเซริได้นะ ดูจากตรง
ไม่มีอีกไหนแต่ว่าถ้ามันจะหนีจะพักให้ได้
อันนี้แหละ
<laughs> มั่นนี่ดอก เอา
สวย
โอ๊ย ตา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 อะ <laughs>
ไกลเลยไกลๆเลย
เสียดายเมื่อกี้
แปด
โอ้ยโอ้ยน่ากลัว ตีวอร์ดต่อดีกว่า ว้าย <laughs> รอด อืม
อ๋อไม่ใช่
เออเออ คลิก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  แล้วพอพอเราเล่นอย่างนี้นะต้า ฝั่งนู้นก็จะยอมแพ้ไว้
เออแต่
<laughs> เป็นงี้ตลอดดูสกอร์ดิ โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวตัวแทงมาน่ากลัว อ่ะ ต้าเออ สุดยอด
อืม ได้อยู่
มีสิทธิ์ตายสูงมากแต่ยังไม่อยากกลับ <laughs> ไปละ อิชาโคมาน่ากลัว นี่มันมาตุ๋ยเราอีก
เออว่ะ วอดวอดโดนแล้ว
โทษเนาะ
ไม่รู้
กลับแล้วกลับแล้วอ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่โดน
<laughs> ลมกูไปอีกทางหนึ่งเลยเว้ย โอเคหนีกันเถอะพวกเรา โอ้ยไม่มีใครเดินมาเลยเว้ย <laughs>
อ่ะต้องโชว์ด้วยอะ
อ่ะโชว์ด้วยอ่ะโชว์ด้วยอ่ะ
<laughs>
<laughs> อันนี้คืออะไรบนหัวเราอ่ะ
มันคือทวิตเฟส มันเห็นเรา
อ่า ตาวิเศษเห็นนะ มันนักอีดอก ระวังระวังระวัง โลโลโล อีเซเลีย เอา โห
เนี่ยไป
โห โอเค
เอ้ยเซตกันทุกคนเลย
<laughs> ได้เอสกันทุกกี่คนอะหนึ่งสองสามสี่
ใครอะเหลือใคร
สเวนไม่ได้
มา